เริ่ม ครับผม วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยในช่องแฝด Station นะครับ วันนี้ผมจะมาปลูกต้นมะฮอกกานีนะครับผมสงกรานต์ปีนี้ ไอ้ต้นมะฮอกกานีต้นนี้นะครับ ผมเพาะไว้ ประมาณได้หนึ่งปีแล้วนะครับเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับดู เดี๋ยววันนี้ผมจะโรย เชื้อราไมโครไลซ่านะครับ ใส่หลุม รองก้นหลุมนะครับประมาณนี้นะครับ ผมจะโรยโรย เชื้อไมโครไลซ่าทุกหลุมนะครับ ที่เป็นหลุมที่ปลูกต้นมะฮอกกานีนะครับผม ครับ จากนั้นก็ จากนั้นแล้วก็ขุดหลุมปลูกเลยครับ เชื้อไมโครไลซ่าเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติก็คือเป็นเชื้อรานะครับ ที่อาศัยอยู่ตามรากพืชนะครับ ผมแล้วก็ ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตลดการใช้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ช่วยให้ ต้นต้นไม้ทนต่อโรคนะครับ ผมนะครับต้นแรกเลยนะครับดู ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะสูงประมาณสัก เมตรยี่สิบนะ ดูกันเลย เราจะ ปลูกต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นมะฮอกกานีเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ เป็นไม้ ซึ่งมีเนื้อไม้ที่แพงนะครับ เนื้อไม้ของต้นมะฮอกกานีเขาจะเอาไปทำระนาดนะครับ แล้วก็เครื่องดนตรีนะครับ ผม เนื้อไม้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ตรงนะครับ ต้นโตก็จะตรง ครับ เราก็ออกจากหลุม ตอนนี้รากมันก็ เดินเยอะแล้วนะครับผม โอ้ โห โอ้ นี่แล้วก็ แล้วก็ปลูกเลยนะครับ แล้วก็ดินลงเลยนะ โอ้ดินนี่แข็งปักเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ที่จริงเขาให้ปลูกหน้าฝนนะครับ แต่นี่ไม่มีเวลาครับเลยปลูกหน้าแล้งซะเลย เดี๋ยวให้เดี๋ยวรดน้ำเอานะครับผม เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นครับ นี่ก็ เดี๋ยวเราจะเอา ไม้มาค้ำนะครับ เพราะว่ารากเขายังไม่ทันได้เดินนะครับ เดี๋ยวถ้าลมโยกมันก็จะ รากก็จะเสียหายได้ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะครับผม นี่ เสร็จแล้วเราก็ คลุมฟางนะ เพื่อ กันความชื้น เพื่อจะได้มีความชื้นนะครับ แล้วก็ หน้าแล้งแบบนี้นะครับอากาศร้อนสี่สิบกว่าองศานะ นครพนมบ้านเรา แล้วก็ผมจะใส่ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ย ผมไปเอาตาม ต้นใน ต้นสำสานะครับหรือ เรียกอย่างหนึ่งว่าต้น ต้นอะไรนะ เรียกต้นสำสานะครับแถวบ้านผมนะ แถวดินแถวนั้นมาครับก็จะเป็นดินดำแบบนี้นะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะ นี่ กดกดกดหยุดก่อน ครับ จากนั้นแล้วก็รดน้ำนะครับผม รดไปเลย แดดแดดแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร รดไปเลย รดมาชุ่มเลยนะครับ นี่ รดรอบๆไปเลย เรารด รดน้ำไม่ชุ่มเสร็จแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ ตีหลักค้ำนะครับผม ค้ำกันโยกนะครับ นี่ แล้วก็รัดนะครับกันโยกครับผม นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้นนะ นี่ ข้างบนโยกไม่เป็นไรนะขอให้รากมันจะโยกนะเราต้องรัดแน่นๆนะ เพื่อกันโยกนะ นี่ โอเคครับเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ ช่วงนี้ ช่วงที่ปลูกใหม่แล้วก็รดทุกวันนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมวันละครั้งพอนะครับผม หลังจากนั้นพอ เขาเริ่มแตกยอดแล้วเราก็ วันเว้นวันหรือ อาทิตย์ หนึ่งสองสามครั้งนะครับค่อยรด เดี๋ยว เราก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับผม นะ ต้นแรกมาต้นที่สอง อ่ะ อ่ะอันนี้ก็ ต้นมะฮอกกานีต้นที่สองนะครับ ต้นนี้น่าจะสูงกว่า น่าสูงกับเท่าผมแล้วครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะดู เฮ้ย ลุย เราโรยเชื้อไมโครไลซ่าลงไปแล้วครับตามนี้นะครับผมแล้วเราก็ เอาลงปลูกได้เลยนะครับ เอาดู โอ้โหสูงจังวะเนี่ย โอ้โห รัดแน่น แล้วกบเลยนะครับดินกบเลย ดินจะแข็งนะ แถวนี้ แถวนี้ แล้วก็พรวนดินรอบๆนะเพื่อให้ ดินมันร่วนนะครับแล้วก็ เวลาเรารดน้ำรากมันก็จะเดินได้ดี นี่ นะ ฟาง เคล็ดลับของผม ดินใต้ต้นไม้นะที่ทับถมกันมานานแล้วนะมันจะดำ นี่ เอาเลย นี่ แล้วก็จะรดน้ำนะ น้ำไม่ชุ่มเลย นี่ ปักหลักไปเลย ยัง ค้ำหลักเสร็จแล้วก็ค้ำมา เชือกมารัดนะ รัดให้แน่นเลยครับแรกๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราค่อยๆมาถอดออกนะครับผม กันมันโยก นี่ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รอติดตามนะครับผม